บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาธิว เวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงเริ่มแจ้งแก่บรรดาศิษย์ว่า พระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มเพื่อรับการทรมานอย่างมาก จากบรรดาผู้อาวุโส หัวหน้าสมณะ และธรรมจารย์ และจะถูกประหารชีวิต แต่จะทรงกลับคืนพระชนชีพในวันที่สาม เปโตรนำพระองค์แยกออกไป ทูลทัดทานว่า ขอเถอะพระเจ้าข้า เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นกับพระองค์อย่างแน่นอน แต่พระองค์ทรงหันมาตรัสแก่เปโตรว่า เจ้าซาตาน ถอยไปข้างหลังเรา เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา เจ้าไม่คิดอย่างพระเจ้า แต่คิดอย่างมนุษย์ พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ถ้าผู้ใดอยากตามเรา ก็จงเลิกคิดถึงตนเอง แบกไม้กางเขนของตน และติดตามเรา ผู้ใดใคร่รักษาชีวิตของตนไว้ให้รอดพ้น ก็จะสูญเสียชีวิตนิรันดร แต่ถ้าผู้ใดเสียชีวิตของตนเพราะเรา ก็จะพบชีวิตนิรันดร ในสังคมไทยทุกวันนี้ มีสิ่งที่เรียกว่าสายมู สายมูคืออะไร สายมูคือการที่เราแห่ไปไหว้กราบนมัสการบูชา ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้น ซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งที่รับประกันว่า มากราบฉัน บูชาฉัน สักการะฉัน แล้วฉันจะให้โชคลาภ หรือแม้กระทั่งบุญญาบารมีที่ดีในชีวิต บางทีสำหรับคริสตชน ความเชื่อก็อาจจะถูกสั่นคลอน เพราะพระวรสารวันนี้บอกเราว่า การเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้าต้องสูญเสีย สูญเสียชีวิตของตน แบกกางเขนติดตามองค์พระเยซูเจ้า แต่ในความทุกข์ยากลำบากและการแบกกางเขนนี้ เรากลับจะได้รับชีวิตนิรันดรเป็นสิ่งตอบแทน หลายครั้งในชีวิตของเราก็เป็นเหมือนนักบุญเปโตร เรารับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้ เราอยากที่จะฉุดแขนของพระเยซูเจ้ามาแล้วต่อรองกับพระองค์ว่า พระองค์อย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเลย เราไม่อยากลำบาก เราไม่อยากเป็นโรคร้าย เราไม่อยากจะสูญเสียคนที่รักในชีวิตของพวกเรา มันเป็นกางเขนที่หนักอึ้ง มันทรมานเหลือเกิน พระเยซูเจ้าค่ะ แต่สุดท้ายที่สุดอะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิด ชีวิตมีทั้งความสุขและความทุกข์ เมื่อไม่นานมานี้ พ่อก็เพิ่งไปร่วมงานศพของสัตบุรุษของเราคนหนึ่งที่สูญเสียลูกสาวไป เมื่ออายุยังน้อย ในงานศพก็มีทั้งญาติญาติและเพื่อนๆของผู้ล่วงลับมา พ่อเชื่อแน่ว่าสิ่งเดียวที่จะเป็นเครื่องปลอบประโลม ในบรรยากาศแห่งความทุกข์และความเศร้าในขณะนั้นก็คือประโยคที่ว่า เขาไปอยู่กับพระเป็นเจ้าแล้วในสวงสวรรค์ พี่น้องที่รัก ชีวิตคริสตชนคืออภิสิทธิชน ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ เรารู้ว่าพระเป็นเจ้าอยู่กับเราในโลกนี้ ไม่ต้องรอถึงวันตายที่เราจะบอกกันและกันว่าเราไปอยู่กับพระเป็นเจ้า เพราะพระเป็นเจ้าอยู่กับเราแล้วณขณะนี้ ขอให้เรานมัสการและสรรเสริญพระองค์อยู่ตลอดเวลา และอย่าท้อแท้และสูญเสียความเชื่อในชีวิต อาเมน